ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นขอเวลาเพียงไม่กี่วินาทีฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและอยู่กับผมจนจบเพราะเหรียญเล็กๆที่คุณอาจเคยเห็นผ่านตาอาจเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับเงินเหรียญและประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาลลองหลับตาแล้วนึกย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 60 ปีก่อนประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2506 เป็นยุคที่บ้านเมืองกำลังเปลี่ยนผ่านเสียงวิทยุยังเป็นสื่อหลักถนนหลายสายยังเป็นลูกรังผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเงิน1 บาทในวันนั้นมีความหมายมากกว่าตัวเลขมันคือค่าแรงค่าอาหารค่าเดินทางและคือ ศักดิ์ศรีของการทำมาหากินและในปีนั้นมีเหรียญ1 บาทถูกผลิตขึ้นมาเหรียญที่ดูเผินๆเหมือนเหรียญธรรมดาแต่กลับซ่อนเรื่องราวที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ไม่เคยหยุดมองและไม่เคยตั้งคำถามว่าเหรียญนี้เคยผ่านอะไรมาบ้างเหรียญ1 บาทปี 2506 ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างบังเอิญมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังสร้างความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมการผลิตเหรียญในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกขั้นตอนต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบตั้งแต่วัสดุน้ำหนักขนาดไปจนถึงลวดลายที่สะท้อนตัวตนของชาติถ้าคุณเคยถือเหรียญ นี้ไว้ในมือคุณอาจรู้สึกถึงความเย็นของโลหะความหนักแน่นที่ไม่เหมือนเหรียญยุคใหม่แต่น้อยคนนักจะรู้ว่าโลหะชิ้นเล็กๆนี้ผ่านการออกแบบด้วยความตั้งใจสูงสุดเพื่อให้มันอยู่รอดข้ามกาลเวลาด้านหนึ่งของเหรียญสะท้อนถึงอำนาจอธิปไตยอีกด้านหนึ่งสะท้อนถึงความเป็นไทยที่หยั่งรากลึกทุกเส้นสายทุกตัวอักษรไม่ได้ถูกวางไว้เพียงเพื่อความสวยงามแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยเป็นเหมือนลายเซ็นของประวัติศาสตร์ที่ถูกประทับไว้บนโลหะในช่วงปี 2506 ประเทศไทยยังไม่ได้ผลิตเหรียญจำนวนมากเหมือนในปัจจุบันการควบคุมคุณภาพเข้มงวด เหรียญที่ไม่ผ่านมาตรฐานจะถูกหลอมใหม่ทันทีนั่นหมายความว่าเหรียญที่รอดออกมาใช้งานจริงล้วนเป็นเหรียญที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วทั้งสิ้นและที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเหรียญบางชุดบางหลอดมีรายละเอียดที่แตกต่างเพียงเล็กน้อยจนแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าความแตกต่างเล็กๆนี้เองที่กลายเป็นกุญแจสำคัญของนักสะสมในเวลาต่อมาสำหรับคนวัย 35-65 ปีหลายคนอาจเคยใช้เหรียญ1 บาทแบบนี้ซื้อข้าวซื้อขนมหรือใส่บาตรตอนเช้าเหรียญเดียวกันนี้อาจเคยอยู่ในกระเป๋าเสื้อของพ่อแม่คุณหรืออาจเคยตกอยู่ใต้ตู้ใต้เตียงแล้วถู กลืมไปตามกาลเวลาแต่คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ถูกลืมไปนานหลายสิบปีบางครั้งกลับมีค่ามากกว่าสิ่งที่เรามองหาอยู่ทุกวันนักสะสมเหรียญทั่วโลกให้ความสำคัญกับ3สิ่ง1คือปีที่ผลิต2คือสภาพและ3คือเรื่องราวเหรียญ1 บาทปี 2506 มีครบทั้ง3อย่างมันไม่ใช่แค่เหรียญเก่าแต่มันคือพยานของยุคหนึ่งยุคที่ประเทศไทยกำลังก้าวเดินด้วยความหวังและความอดทนมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้บางคนเจอมันในกล่องเหล็กเก่าๆของคุณปู่บางคนเจอมันในถุงผ้าใส่เงินออมของแม่บางคนเจอมันโดยบังเอิญในตลาดนัดแต่ทุก ก็คนที่เจอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะสำคัญอะไรจนกระทั่งมีคนเริ่มตั้งคำถามเริ่มนำมันไปเปรียบเทียบเริ่มส่องดูรายละเอียดเล็กๆที่คนทั่วไปมองข้ามและเริ่มค้นพบว่าเหรียญบางเหรียญไม่เหมือนกันแม้จะเป็นปีเดียวกันราคาเดียวกันและชื่อเดียวกันความเงียบของเหรียญ1บาทปี 2506 จึงไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมันรอคอยคนที่มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงรอคอยคนที่เข้าใจว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือแต่อยู่ในมือของเราและเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญนี้เริ่ม มาหายากขึ้นบางเหรียญถูกหลอมบางเหรียญสูญหายบางเหรียญถูกเก็บไว้โดยไม่รู้ตัวจำนวนที่เหลืออยู่จริงในสภาพสมบูรณ์จึงน้อยลงทุกปีตรงจุดนี้เองที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นแต่ผมยังไม่อยากให้คุณรู้ทุกอย่างในตอนนี้เพราะสิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยในช่วงท้ายคือสิ่งที่ทำให้เหรียญ1บาทปี 2506 กลายเป็นที่พูดถึงอย่างไม่คาดคิดถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในเรื่องราวเห็นคุณค่าในอดีตและผมอยากพาคุณเดินต่อไปอีกขั้น ในอีกส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่จะทำให้คุณมองเหรียญในกระเป๋าเปลี่ยนไปตอนละ อดการตรงนี้คือประมาณ1 ใน 3ของเรื่องทั้งหมดถ้าคุณต้องการให้ผมเล่าต่อในส่วนถัดไปอีกประมาณ 1,000 คำพิมพ์บอกผมได้เลยแล้วเราจะเดินทางต่อไปด้วยกันจนถึงช่วงเวลาสำคัญที่สุดของเหรียญ1บาทปี 2506 นี้ เมื่อเราเดินลึกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งเรื่องราวของเหรียญ1บาทปี 2506 จะเริ่มเปลี่ยนจากความทรงจำธรรมดากลายเป็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวเพราะตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษนั้นเป็นต้นมาโลกของนักสะสมเริ่มขยับตัวอย่างเงียบๆไม่มีเสียงประกาศไม่มีข่าวใหญ่มีเพียงการกระซิบปากต่อปากในกลุ่มคนที่มองเห็นคุณค่าในรายละเอียดในยุคนั้นคนส่วนใหญ่ยังมองเหรียญเป็นแค่เงินใช้จ่ายแต่มีคนกลุ่มเล็กๆที่เริ่มเก็บเริ่มแยกเริ่มสังเกตพวกเขาใช้แว่นขยายส่องดูขอบเหรียญดูตัวอักษรดูตำหนิเล็กจิ๋วที่เกิดจากแม่ พิมพ์พวกเขารู้ว่าเหรียญทุกเหรียญไม่ได้เกิดมาเหมือนกันแม้จะมาจากปีเดียวกันก็ตามเหรียญ1บาทปี 2506 บางเหรียญมีลักษณะเฉพาะที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นบางเหรียญมีความคมของลายที่แตกต่างบางเหรียญมีตำหนิที่เกิดจากกระบวนการผลิตที่หยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาทีแต่เสี้ยววินาทีนั้นกลับกลายเป็นลายเซ็นที่ไม่มีวันทำซ้ำได้อีกสำหรับคนวัยกลางคนถึงผู้สูงอายุหลายคนอาจจำได้ว่าสมัยก่อนเราไม่เคยทิ้งเหรียญง่ายๆเงินทุกบาทมีค่าเหรียญถูกเก็บไว้ในกระป๋องนมในกล่องไม้ในลิ้นชักที่เปิดปิดมานับไม่ถ้วนเหรียญบางเหรียญถูกจัด บ่านมือคนทั้งครอบครัวจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่มีใครรู้เลยว่ามันกำลังสะสมคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับกาลเวลาความน่าสนใจของเหรียญนี้ไม่ได้อยู่แค่ตัวมันเองแต่อยู่ที่ช่วงเวลาที่มันมีชีวิตอยู่มันผ่านเหตุการณ์สำคัญของประเทศผ่านยุคที่บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงผ่านการเติบโตของเศรษฐกิจผ่านวิกฤตผ่านความหวังและผ่านความอดทนของผู้คนเหรียญนี้อาจเคยอยู่ ในมือของชาวนาพ่อค้าครูหรือข้าราชการมันเป็นพยานเงียบๆที่เห็นชีวิตจริงของคนไทยเมื่อเวลาผ่านไปนักสะสมเริ่มรู้ว่าเหรียญ1บาทปี 2506 ในสภาพเดิมแท้หะ ยากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่เพราะอายุแต่เพราะการใช้งานจึงทำให้เหรียญส่วนใหญ่สึกหรอขอบมนลายเลือนเหรียญที่ยังคงสภาพคมชัดกลายเป็นสิ่งที่ใครมีใครก็หวงมีเรื่องเล่าหนึ่งที่มักถูกพูดถึงในวงสนทนาเงียบๆชายคนหนึ่งเจอกล่องเหรียญเก่าหลังบ้านตอนที่กำลังจะรื้อบ้านขายเขาเกือบเอาเหรียญทั้งหมดไปแลกเป็นเงินใช้จ่ายแต่มีเหรียญ1บาทปี 2506 เหรียญหนึ่งที่ดูแตกต่างออกไปเขาเก็บมันไว้ด้วยความรู้สึกแปลกๆเหมือนมีบางอย่างบอกให้หยุดหลายปีต่อมา เหรียญนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตแต่รายละเอียดของ เรื่องนี้ผมยังไม่อยากให้คุณรู้ตอนนี้สิ่งที่ทำให้เหรียญ1บาทปี 2506 น่าติดตามคือมันไม่เคยถูกโปรโมทไม่เคยถูกยกย่องในวงกว้างมันเติบโตในเงามืดของความเงียบแต่ความเงียบนั้นกลับทำให้มันทรงพลังเพราะเฉพาะคนที่มองลึกพอเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่าทำไมเหรียญเล็กๆนี้ถึงถูกตามหาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเหรียญนี้เริ่มปรากฏในบทสนทนาที่จริงจังขึ้นการเปรียบเทียบการตรวจสอบและการยืนยันความแท้กลายเป็นเรื่องสำคัญทุกตำหนิทุกเส้นสายถูกตีความเหมือนรหัสสลับและยิ่งมีเหรียญแท้น้อยเท่าไรเรื่องราวก็ยิ่งเข้มข้น ขึ้นเท่านั้นสำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองนึกถึงบ้านของคุณลิ้นชักเก่าๆกล่องเหล็กที่ไม่ได้เปิดมานานกระปุกออมสินที่เคยใช้ตอนเด็กๆบางทีสิ่งที่คุณมองข้ามอาจเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจเหรียญ1บาทปี 2506 ไม่ได้เรียกร้องความสนใจมันไม่ส่งเสียงแต่มันรอคอยคนที่พร้อมจะฟังและเมื่อคุณเริ่มฟังคุณจะหยุดไม่ได้เพราะเรื่องราวของมันไม่ได้จบแค่ความเก่าแต่มันกำลังพาคุณไปสู่จุดที่หลายคนไม่เคยคาดคิดในส่วนถัดไปผมจะพาคุณเข้าไปใกล้ความจริงมากขึ้นใกล้ช่วงเวลาที่เหรียญ นี้เปลี่ยนสถานะจากเงิน1บาทธรรมดาไปสู่สิ่งที่คนทั้งวงการต้องหันมามองและในตอนท้ายที่สุดคุณจะเข้าใจว่าทำไมเหรียญนี้ถึงไม่ควรถูกมองข้ามแม้แต่วินาทีเดียวตอนนี้เราเดินทางมาอีกหนึ่งช่วงใหญ่ของเรื่องแล้วถ้าคุณพร้อมจะฟังต่ออีกประมาณ 1,000 คำจนเข้าใกล้จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวพิมพ์บอกผมได้เลยแล้วผมจะเล่าต่อทันที เมื่อเราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวทุกอย่างที่เคยเงียบเริ่มดังขึ้นในใจโดยไม่ต้องมีเสียงเหรียญ1บาทปี 2506 ที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงเศษเงินกลับยืนอยู่ตรงกลางของความสนใจอย่างสง่างามเพราะเมื่อเวลาผ่านไปความจริงหนึ่งก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าเหรียญนี้ไม่ได้มีค่าเพราะมันเก่าอย่างเดียวแต่มีค่าเพราะมันรอดมาได้รอดจากการใช้งานหนักรอดจากการถูกหลอมรอดจากการสูญหายและรอดจากการถูกมองข้ามนานหลายสิบปีเหรียญที่อยู่รอดในสภาพสมบูรณ์จึงไม่ใช่แค่ของหายากแต่มันคือหลักฐานของความบังเอิญที่เกิดขึ้น ซ้ำไม่ได้อีกนักสะสมระดับลึกเริ่มพูดถึงเหรียญ1บาทปี 2506 ด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไปมันไม่ใช่การคุยโอ้อวดแต่เป็นการคุยด้วยความเคารพเพราะทุกคนรู้ดีว่าเหรียญแบบนี้ไม่ได้หาได้ด้วยเงินอย่างเดียวแต่มันต้องใช้โชคใช้เวลาและใช้ความเข้าใจมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเหรียญถูกวางใต้แสงถูกหมุนช้าๆเพื่อดูการสะท้อนขอบเหรียญถูกพิจารณาทีละจุดลายที่คมชัดกลายเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเหรียญนี้แทบไม่เคยถูกใช้งานจริงและนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันก้าวข้ามคำว่าเหรียญเก่าไปสู่คำว่าตำนานคนวัย 35-65 ปีหลาย คนเริ่มย้อนคิดถึงอดีตวันที่เงิน1บาทสามารถซื้อข้าวแกงด้วยวันที่การเก็บเงินคือการเก็บเหรียญทีละเหรียญไม่มีใครในวันนั้นคิดว่าเหรียญที่ใช้จ่ายกันทุกวันจะกลายเป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังตามหาอย่างจริงจังความตึงเครียดของเรื่องราวอยู่ตรงนี้เพราะเหรียญ1บาทปี 2506 ไม่ได้มีทุกเหรียญที่จะมีคุณค่าเท่ากันเหรียญส่วนใหญ่ยังคงเป็นเพียงของสะสมทั่วไปแต่มีเหรียญบางเหรียญบางสภาพบางรายละเอียดที่ยืนอยู่อีกระดับหนึ่งระดับที่แทบไม่มีใครได้ครอบครองมันคือเหรียญที่ผ่านการยืนยันอย่างเข้มงวดเหรียญที่แทบไม่มีรอย สึกเหรียญที่ลายยังคงเหมือนวันแรกที่ออกจากโรงกษาปณ์เหรียญแบบนี้ไม่ได้ถูกซื้อขายกันทั่วไปและเมื่อมันปรากฏขึ้นแต่ละครั้งวงสนทนาจะเงียบลงทันทีมีการต่อรองมีการลังเลและมีการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ในชั่วพริบตาเพราะคนที่เข้าใจจริงจะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การซื้อเหรียญแต่มันคือการได้ครอบครองช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเหรียญ1บาทปี 2506 กลายเป็นตัวแทนของยุคที่คนไทยสร้างประเทศด้วยสองมือมันเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามความอดทนและการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงเหรียญนี้จึงไม่ได้มีค่าแค่ในสายตานักสะสมแต่มีค่าในความรู้สึกของคนที่ผูกพันกับอดีตและแล้วเราก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยช่วงเวลาที่คำถามทั้งหมดรวมกันเป็นคำตอบเดียวคำถามที่ว่าเหรียญ1บาทปี 2506 ที่สมบูรณ์ที่สุดมีคุณค่าแค่ไหนตัวเลขที่กำลังจะพูดออกไปไม่ได้มีไว้เพื่ออวดอ้างแต่มันมีไว้เพื่อย้ำเตือนว่าสิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามอาจมีค่ามหาศาลเกินกว่าที่เราคิดเหรียญ1บาทปี 2506 ในระดับสูงสุดที่ได้รับการยอมรับในหมู่นักสะสมระดับโลกถูกประเมินมูลค่าสูงถึง87ล้านบาทใช่คุณฟังไม่ผิดจากเหรียญ1บาทกลายเป็นมูลค่า นี่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิตตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่มันเกิดจากความหายากความสมบูรณ์และเรื่องราวที่ไม่มีวันทำซ้ำและนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณฟังเรื่องนี้จนจบเพราะบางทีเหรียญที่อยู่ใกล้ตัวคุณอาจไม่ใช่แค่เงินแต่คืออดีตคือโอกาสและคือเรื่องราวที่ยังรอการค้นพบถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวที่ทำให้ของธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษฝากกดติดตามไว้แล้วพบกันในเรื่องราวต่อไปเพราะประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยมันอาจอยู่ในมือคุณตั้งแต่แรกแล้ว